ข้างหลังมีบ่อปลาด้วยนะลูก
อ้าว ตักเอาเลยหนูตักเอาเลยลูกยายกระทุ้งให้หมดแล้ว
เอาประโยชน์มีใครเรียกแฮะ
ใครเรียก ใครเรียก
จ้า ใครเรียกประโยชน์นะ เจนนี่กำลังทำธุรกิจตัวเลขอยู่ <laughs>
ยังไม่เสร็จเหรอธุรกิจตัวเลขอ่ะ
ใครไม่รู้มาน่ะ
จ้า ทำก่อน ทำก่อน ทำธุรกิจตัวเลขไปให้เสร็จก่อน
เปิดร้านน้ำแข็งใสวันใหม่นะครับ วันนี้มีของกินมาเพิ่มเต็มเลย เจ้าหลงก็ร้องเจ้ยแจ้ว ตึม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  ตึมตึมตึม อืม ว่ายังไง อยากให้ปล่อยเหรอ
ฮะ ว่าลูกคนที่ดำที่ดำ
ลูกไม่ดำไงที่เมื่อก่อนมาหาบ้านเจนนี่บ่อยๆเมื่อก่อนตัวเล็กนิดเดียว
โอ้คนดำๆอ่ะ โอ้ที่เลี้ยงอยู่อะเหรอโอ
เออตัวเล็ก
้
ก่อนยังเล็กๆแดบอก
เด็กอยู่คนเดียวตัวเล็กหายไปหลายปีเลย
เออ
นี่จะโตแล้ว
เหมือนแม่มัน
<laughs> เหมือนแม่เลย
อืม
ไง ขึ้นไหม ขึ้นบ้าง
ตักลูกตักตักเดี๋ยวมันจะล้นแล้วเดี๋ยวมันหายมันหยดหมด
น้องเขาดูดเป็นไม่เป็นไรไม่เป็นไร ตึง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 
ลูกผู้หญิงโตไว
อร่อยไหมคะ
อืม อืม
เอามานั่งเลยมานั่งลงมานั่งเลย อุ้ยละลายหมดแล้วรีบๆกินเลย
ไปให้ก่อน
ทานน้ำแข็ง นิดหนึ่งป้า ป้าเอาอะไรบ้าง เอาลูกชิดกับ ถั่วแดง